We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayers been answered in my darkest time. 'Cause now I found you. Now I found you. I was waiting on the day you would come back to me, hoping that I didn't burn a bridge I couldn't see. Now that you're by my side again.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยในพบกับช่อง S'star nice เช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Lee Sin นะครับ ตำแหน่งป่าหรือว่า jungle อีกแล้วนะ เริ่มที่แดงก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้น blue นะ รอแดงเกิดนะครับ โอ้ยตัวบนเยอะจังอะเฮ้ย แปลกนะ แปลก เหมือนจะมี first blood อะผมมีลางสังหรณ์นะ <laughs> ข้างบนสามเลยเหรอ แล้วข้างล่าง ไม่มีป่าเหรอคะฝั่งเขาไม่มีป่าเหรอ โอ้โห สุดติ่งว่ะ ไม่มีป่าวะโอเค โอเค ใครได้ first blood นอเราใช่ไหม เยี่ยมมาก very good เราจะออกเป็นสมัยแบบ slow นะ มาแวว มาลาดบัฟไอ้ยมาลาคีป <laughs> แล้วก็จะไปเลนบน อืม เรายังไม่ห้านะต้องใจเย็นๆ ฝั่งเขาไม่มีป่านะ อ่าไม่เจอเว้ย เอา โอ้โห ไม่กดอันตีแต่ทีแรกละพี่ ว่าแล้ว ไม่ได้มีป่าก็สบายเลยครับอย่างนี้ โดนโล่ลมยาโอะไปนี่นิ่งเลย skill แบบนิ่งไม่มีผล ว้าว ข้างบนเละจัง นี่มันเพิ่งต้นเกมต้องดูไปก่อน มังกรเกิดแล้ว โอเชียนดราร์ก กลับบ้านซื้อของก่อน โอ้
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
ใครเข้าไปบวกอีกน้อ
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
โอ้ เรา ความลึก อืมเสียใจว่ะ
till my shadow turns to sun rays.
ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
เดี๋ยวเราตีมังกรกันครับ
and on and on we'll go.
โอ้ เล่นป่าต้องเอาสแกนวอร์ดมานะ ปูมาหน่อย กลับบ้านซื้อดาบก่อน
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
บนแตกแล้ว
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
อืม ตายครับ พี่แกไม่สตันน่ะฮ่าจะขึ้นมาทำไม ขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้งงอันติก็มีนะไม่กด
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon,
ปล่อยล่างแตกเลย กันไม่ ได้นะครับผม
turn us to thousands.
โอ้ย เล่นอะไรกันวะเนี่ย
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอ้เจ็บ
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ไม่นะ โอ้ย Energy หมดอ่ะ โอ้ถ้าทีมเขามีป่าเนี่ย เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย Energy หมดไวไว อ๋อว่าไง มองก็เห็นนะ โดนตีโดนตีตึงแล้วโอ้โห กลับบ้านก่อนซื้อของ จินตายแล้วน่ะ เอ้า อือหือ มังกรเกิดอีกรอบ เดี๋ยวเราเล่นกลางก่อน ใครเขามาวะเนี่ยโอ้โห ระวังโดนดึง ตีป้อมโอ้ตีหมดตีมังกรเลย ลืมเอาสแกนบอร์ดมา <laughs> โอ้โห เล่นเพลินไป การกลางด้วย ไม่ได้บนอะ ถอยก่อนมันเยอะกว่าห้าตัวนะ อืม สวย รอซื้อ ลืมเอาสแกนวอร์ดมาอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆเลย นะครับ อ้าว ฮัลโหล อืม จินถ้าแหลมก็ตายนะครับ มันเป็นแครี่ขาตาย ตอนนี้น่า น่าไปเอาบาลอนนะ เดี๋ยวเอาป้อมก่อนก็ได้ ไปบาลอน เร็ว เอาบาลอนเสร็จเดี๋ยวกลับบ้านซื้อของ อืม บอกให้เอาบาลอนก็ยังจะไปบวกนอก เอาไปเก็บฮันนี่ฟูดก่อนไป โอ้ยไม่ไหวแล้ว ดาเลียสอ่ะ เอ้ยนอ โอ้โหมือลั่น พลาดนะครับ เอาเหรอ Energy หมด สวย โอ้โหเบื่อรักนะครับ จริง ซีซีหนักมาก ตีป้อม มังกรดินเกิด มันสปอนแล้วอ่ะ เอาไปเอาบอลลอน เอ้ยไม่ใช่ เอามังกรก่อน มังกรดินนะ เอา object ใหญ่ๆแบบนี้ เนาะ เนาะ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  ต่อไปมังกรไฟแล้วมังกรสามตัวนะ
Invincible.
บวกกันแล้ว เพื่ออะไร What the heck เอาเลยตัวเนี้ย โอ้โห โอ้ยังมีแช่อีก เราดันป้อมครับ ระวังโดนสวนนะ คลิปหมดครับ จบเลย คลิปมันนานแล้วอ่ะ โอ้ย โอเคครับ ก็ใครที่อยากให้เล่นตัวอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ